ปูเรื่องด้วยความสนุกสนานกันมา 5 EP แล้ว ภูตสาวนางเอกอาย kumoned ก็ควงท่านทูตพระเอกออกัสวชิรวิทย์มาป่วนกันถึงอาคารมาลีนนท์หนุ่มออกัสโชว์เต้นแสดงความ happy กับกระแสความปังของละครยมทูตกับภูตสาว ที่ทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์กับเคมีของออกัสอายและภารกิจช่วยชีวิตคนแบบสุดลุ้นตลอดเรื่องค่ะ
On ไปแล้ว 5 EP ต้องขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ที่อาจจะดื้อซนเจ้ากี้เจ้าการ
ครบครบ
งี่เง่าทุกอย่างเลยก็ต้องมีอีกหลากหลายอารมณ์อาจจะรักตัวเล็กในวันหนึ่งเอาเป็นว่าใจช่วยเพราะว่าตัวเล็กมีภารกิจต้องทำท่านทูตก็ไม่ต้องอะไรมากมายอยู่แล้วเพราะหล่อ
ต้น ในเรื่องไม่ได้มีแค่ยมทูตกันคนเดียวครับรอติดตามดูว่ามีใครกันบ้าง ไม่น่ามีใครหลอกผมนะ
โอ้โห
งานนี้มีโมเมนต์โรแมนติกที่ยกกองไปถ่ายทำถึงถนนคนเดินจังหวัดภูเก็ต มาชวนแฟนๆ ช่วยตามหาความทรงจำให้ท่านทูตสุดหล่อกันด้วยค่ะ
ยมทูตกับภูตสาวเนี่ยเราได้ไปหลาย location มากในประเทศไทย ถือว่าไปเที่ยวด้วยกันในละคร แล้วก็ร่วมสนุกเผื่อได้ไปเที่ยวในชีวิตจริง เราสองคนอยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นภูตสาวขวัญใจยมทูตให้สาวๆนะคะ create look การเป็นภูตสาวถ่ายเป็นรูปหรือคลิปวิดีโอตอนที่ละครกำลัง on air ให้เหตุผลมาว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นภูตสาวขวัญใจท่านยมทูตทาง Facebook Instagram Twitter ติด #ภูตสาวขวัญใจยมทูต
ได้รับรางวัลที่พักจังหวัดภูเก็ตพร้อม pocket money 5,000 ได้ร่วมพูดคุย Exclusive กับพวกเราอีกด้วยนะครับ
มาร่วมสนุกกันนะคะ